What do you say?
มี Steam ผมยังพี่
ฮึ
ผมดาวน์มาแล้วนะพี่
โอเค มีแล้วมีแล้ว
เฮีย มีแล้ว
แต่เชิญยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งใครที่เคยเล่น Payday สองนะก็เนี่ย นี่คือ Payday สาม BETA นะเว้ย ซึ่ง Payday สาม BETA ก็เปิดประมาณวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด ก็คือช่วงที่กูอัดมันช่วงเที่ยงคืนพอดีนะ ที่จริงกูอยากจะเล่นอีกเกมหนึ่งมาก เพราะมันช่วง beta ของเปิดตั้งสองเกม Party Animal แต่ไอ้เชี่ยมันสายเกินไปอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย โทษทีแล้วกัน กับ Payday สาม BETA ที่เปิด แปดถึงสิบเอ็ด แต่เราอัดวันที่ สิบเอ็ด ตอนช่วงเที่ยงคืนนะเนาะ ก็นี่คือช่วงนั้นนะ ถ้าเกิดเสียงเบาๆหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันอ้อแล้วก็ เอ้ยท่านผู้ชม ดูอยู่ถ้าเกิดใครชอบปุ่มแดงปุ่มแดงอยู่ข้างล่างไปกดด้วย โอเค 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 มั่ว เราจะเอาระดับอะไร ระดับ
<chuckles> ถ้าเอาแบบ เอา เอา เอาแบบมามามา
เอา
survey อย่างเงี้ย ก็ normal ก็ได้พี่
เราว่าเรา normal ก่อนดีกว่า
หืดขึ้นคอนิดหนึ่งก็ hard พี่ แค่นั้นแหละ
คือ ฮะ ทำไม loading เข้า match แล้วมันค้างวะ
อ้อ ปกติพี่ <chuckles> ปกติ
อ๋อ I see I see อ้าว ถ้าเกิดมันค้าง อุ้ย เฮ้ย มันขึ้นว่า joining holy shit
เฮ้ยมี ๆ
you you again how to open chat นะ how to talk in game
ไม่มี talk ไม่มีแบบ ไม่มี ไม่มีพูดพี่ พิมพ์อย่างเดียวอันเนี้ย
shit
ไม่แน่ใจว่าตามหลัก PayDay สอง มัน ถ้าเรา ถ้าเราไอ้เนี่ย ถ้าเราเล่น เข้าแบบ stealth กับเข้าแบบ ล เข้าแบบตรง ๆ โง่ ๆ อะ วิธีปล้นจะต่างกันไหม?
เอ่อไม่รู้เหมือนกัน แต่เราน่าจะลอง stealth ก่อน stealth น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เอ้ย เอาคลิปแบบแนวหลักเว้ย โอ้โห โอ้โห มีฉาก cinematic อย่างนี้ด้วย แต่ด่านมันก็
มี ๆ ๆ ๆ
โอ้
ด่านก็ layout เดิม ๆ อะ คุ้น ๆ ไหมล่ะ?
เฮ้ย เอ็นไปไหน
พี่ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่
งั้นเราก็ต้องไปข้าง เอ้า โอ้ย ไอ้เหี้ย แล้วแม่งไปเผยจริง
ไอ้เหี้ยแม่ง เอาเลยเหรอ อา นี่พี่นิกพี่อันนี้คือ
เอาเอาเอา
Lockpick Lockpick แบบใหม่มันจะคือให้กด
เออ
F
เออ เออโอเค
อา
โอ้โหโอ้ยอุ้ยแหลกมาก <laughs> นี่คือกูยิงแม่ง frame drop ตก <laughs> แบบสุดโค่ยเดสเนเลย แป๊บนึงแป๊บนึง กูขอปรับ setting ก่อน
Setting ให้ไวเลยพี่
How but how how is that possible สามร้อยสิบ FPS กูขอจำกัด FPS แค่ หกสิบพอ Oh my god Oh my god Oh my god ไปเลยไปเลยไปเลย
มันอยู่ข้างบนพี่ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ไอ้ดรอปอะอยู่ข้างบน
เฮ้ยแล้วมันมีคนพูดอะไรพวกนี้ด้วยนะ เฮ้ยหมอบ เอ้ยเอ้ย กูมีตัวประกัน กูมีตัวประกัน
มีตัวประกัน
เออ กูมีตัวประกัน
มีตัวประกัน เอาดิพี่ เอาดิ เอาดิ
ไอ้ โอเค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 
อย่าใส่เธอเยอะเกินไปนะพี่นะ
เราขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ไอพี่ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
โอเค โอเคขึ้นบนขึ้นบนโอเคกูพยายามเข้าใจอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย sniper นี่ I got the sniper เฮ้ย help sniper ยิงกู ชัดชัด ชนะเอื้อ
<laughs> พี่นิก พี่นิก
กูตก
ยิงต่อไปพี่ ยิงต่อไปพี่ยิงต่อไปพี่ยิงต่อไป <chuckles> คอนเทนต์ทุกวินาทีจริงๆ
มา come on
วู้ฮู้
เอ้ยมึงคิดเอ้ยอย่า
อือ
โอเค thank you very much กูพยายามละ
<chuckles> พยายามแล้วพี่นิกพยายามแล้วพี่ผมเชื่อ
กูพยายามจะเป็นจะเป็นโจรที่ดี
พี่นิกพี่จีไม่ใช่ดับของนะพี่ผมบอกก่อน
กูรู้แล้วจีมันเป็นระเบิดใช่ไหม
ใช่พี่จีมันคือระเบิดนะระวังนะ
ไม่เป็นไรหรอกกูไม่เคยพลาด อะไรอะไรอะไรขำอะไรโอ้โห ขำอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย
แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ตายเถอะ อย่าเพิ่งใส่นะอย่าเพิ่งใส่นะไฟลุกนะไฟท่วมนะ
ท่วมเงิน
ไฟท่วมแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไงพี่สปริงเกอร์ติด
คือเติมเติมไว้ร้อนเกินไป
เทอร์ไมต์ร้อนเกินไปเปียกระเบิด
เฮ้ยนี่เออเออใช่มันมี
โอ้
มันมีสไลด์ เออมันมีสไลด์ Apex Legends
ยังไงวะพี่กดไงวะ
เฮ้ยยิงยิงแบบโป้ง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 มาดิมาดิไปโป้ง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 
กดไงวะพี่สไลด์เนี่ย สไลด์ไงวะพี่
ก็เขากดเหมือน Apex เลย นี่ shift shift control ไง ชัวร์ คือคือยังไงคือตอนนี้เราก็ต้องรอไปเรื่อย
ตอนนี้เราก็ต้องรอให้เทอร์ไมต์บ้านี่มันเจาะลงไปข้างล่างได้พี่
ๆลงไปแล้ว
ปุ๊บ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 ไหมล่ะ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
มันมีไดแพ็คนะพี่ระวังนะ
ฮะ ได้แพ็ค
ไดแพ็คเออ ถ้าลงไปแล้วอ่ะไปกดหยุดไอ้นั่นก่อน
เอ้ยดิสามได้แพ็ค ได้แพ็ค ไม่นะ ได้แพ็ค
หยุดยังหยุดยังหยุดยังหยุดหมดยัง
ไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันมีแล้วมันมีให้นี่หรือเปล่า แล้วมันมีแบบไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ เออ
ฮะไหนพี่
เออคือจะพูดว่าไงดี คือมันมีแบบไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะเออ จะพูดว่ายังไงดี คือจะพูดว่ามันมันมีเอ่อ คิดไม่ออกว่ะกูไม่รู้คิดอะไรหรอก ไอ้เหี้ยกูลืมคำพูดแล้วโอ้ yeah let's go let's go อย่างนี้ดิ
เออ
ชิบหายแล้วมันมากันเยอะมาก
มีอีกมีอีกข้างในมีอีก ของมีอีกแป๊บนึง
เอ้ย เชี่ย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 
ช่วยอยู่พี่
มันไม่มีอาวุธติดกันเหรอหรือว่ากูต้องรอ
โหลดแม็ก
unlock วะอย่าบอกนะกูต้องรอ unlock อีกอะอุ้ย
พยายามแงะตู้หาไอ้นี่อยู่
คนเราไม่เคยคนเราไม่เคยพลาดคนเราไม่เคยพลาด พี่หมอบหมอบอย่าพี่มา
หิวซะเหลือเกิน
มาแล้ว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 เราเราต้องไปละ
มีอีกพี่มีอีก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 
โอเค หยิบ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 แบบนี้แหละหยิบแบบ หยิบแบบไม่สนใจใครหยิบแบบไม่สนใจใคร
เห็นแล้วจัน
อุ๊ยแต่ขอร้อง ไปเหอะบ๊ายบาย say good night
เอ้ยระเบิดใครนะ
ระเบิดพี่เนี่ยแหละโอ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมาก
อ้าวโอ้มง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 โดนมง บูโดเซอร์
โอ้ยอุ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 ้ย
โอเวอร์คิวกดแซดนะพี่
อุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่จะตุยพี่จะตุยจริง
พี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึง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 
ๆพี่พี่จะพี่จะตุยแล้วเอ้ย
สิบเก้าวิพี่สิบเก้าวิผมต้องล้มบูลโดเซอร์ให้ได้ก่อน
มันล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออล้มแล้ววะ ล้มแล้วก็
ดีมากดีมากดีมาก
ช่วยเลย ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
ดีมากดีมากดีมาก ไม่สนแล้วกูสนจะเอาแต่ money อ่ะกูจะ pure money อ่ะ I will want the money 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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมามามา
เอาเอาเอาตังค์ใส่เอาตังค์ใส่พี่เอาตังค์ใส่
เร็ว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 สุดท้ายมันมีไอ้ไอ้สุดท้ายโดนได้ไอ้ กูจะตายแล้ว
อ้าเจ็บแล้ว
let's go
อ๋อเจ็บ ผมเจ็บมากพี่ดิเจ็บมากเออ
กู กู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 เจ็บจริงกูเจ็บมากกูเจ็บจริงๆวีกูจะ revive แบบ ไม่สนใจข้างโลก
ไอ้เหี้ยมันต้องไปไอ้นี่ก่อนเราเอาที่กั้นถนนยังไม่ลงเลยพี่
ผมต้องเอาแค่กันถนนลงใช่ไหม เฮ้ย sniper ระวัง
ใช่พี่ ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนยิงให้
มันยิง
เออ
ไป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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ เอ้าไม่มีใครเข้ามาล่ะ มาสิ เราข้อตัดริบบิ้นเหรอเย่ let's go เย่ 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 let's go let's go yeah holy shit man
มาถึงมันเปิดเลย
ไอเอ็นดูตัวโกงของเกมนี้
ไงพี่
นี่บอทไง ตัวโกง
บอทไง
เดี๋ยวนะถ้าโดนรถชนจะเป็นอะไรปะวะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลองดูดิเรารถชนจะเป็นไงวะ
อยากรู้อยากรู้รถมันหยุดพี่รถมันหยุดรถมันเบรกเลย
เอ็น no good นะ อ๋อเหรอมี โอ้โหโอ้โหโอ้โห it's so it's so amazing that it lag นะ
ปกติดีพี่เกมนี้ที่มันแหลก
ระเบิดระเบิดเลยได้ปะ
อ่ะใส่ไปก่อนพี่ใส่ไปก่อนเลยพี่ใส่ไปก่อนเลยของถ้าพี่ถ้าใส่แค่อันเดียวไม่ระเบิดหรอก
อุ๊ย
ชิบเป่งแหละ <chuckles> แสบดากหน่อยๆ <chuckles>
กูบอกไม่ลืมกูบอกไม่ลืม ไม่ลืม
แสบดากนิดหน่อยพี่
ไม่ลืมไม่ลืมกูบอกละกูไม่ลืมหรอก
เออแล้วก็กด
ค่ะ
Z เรียกปืนใหญ่ได้นะพี่เขาเรียก Overkill
อ๋อกดสั้นเลยปืนใหญ่
อืมก็ grenade อะพี่ grenade launcher เลยอะ
กูต้องไปเคลียร์ตรงนู้นว่ะแม่งมีคน เอาที่กันไอ้นี่มา
มันกั้นถนน กั้นถนนพี่ ผมเก็บตังค์เพิ่มให้
ไปเอาตังมาไปเอาตังมาเดี๋ยวกูเอาที่กันถนนลงเอง
ผมหาตังค์เพิ่มให้
กูหาทางได้อยู่แล้วแหละ easy
ผม ผมแงะตู้อยู่พี่ สะพานนี้ไม่น่าใช่งานง่าย
เรื่องการแงะของถนัด อุ้ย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 
เยอะ ๆ ๆ พี่เยอะ ๆ ตรง นั้นเยอะตรงนั้น
it's so it's so it's so fucking lag นะ
เยอะ อยู่แล้ว
it's so fucking lag นะ อุ้ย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  พี่พี่พูดได้เลยว่ามันแหลกมาก Sheesh วุ่นวาย โอ้ยปวดตากูเลยสัตว์ แบบวุ่นวายมากโอเค ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากเล่นเกมนี้ต่อก็ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีแล้วกัน
<chuckles> โหลดกันได้นะครับ BETA แต่มันจะปิดแล้วนี่
มันจะปิดแล้วเหรอปิดวันไหน
ปิด สิบเอ็ด แปดถึงสิบเอ็ด อะ
ก็วันนี้นี่หว่าโอ้ งั้นไม่ต้องโหลดแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่เมื่อเกมนี้เปิดแล้วกัน